การขับรถถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้าย ให้ขับรถถอยหลังเข้าจอดในช่องว่างด้านซ้าย ซึ่งประกอบด้วยหลักไม่น้อยกว่า 9 หลัก เป็นช่องกว้างเท่ากับความกว้างของรถ รวมกระจกมองข้าง บวกเพิ่มข้างละ 0.5 เมตร ความยาวของช่องจอดเท่ากับความยาวของตัวรถ บวกเพิ่มอีก 2.5 เมตร ตั้งแต่เริ่มเข้าเกียร์ ขับรถถอยหลังเข้าจอด จนกระทั่งขับออกจากช่องว่างด้านซ้าย ต้องเข้าเกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์ไม่เกิน 7 ครั้ง ต้องไม่ชนหรือเบียดหลัก ตัวรถต้องขนานกับขอบทางหรือหลักด้านซ้าย และล้อรถต้องไม่ทับเส้นแบ่งช่องทาง